พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น หุ้นน่าสืบในวันที่ 9 ธันวาคม ราคาหุ้นหนาแน่นมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อน พร้อมกับมีแรงซื้อหนาแน่นเข้ามาสนับสนุน ราคาหุ้นที่เราตามสืบในเช้าวันนี้เปิดบวกแรงทันทีที่ 6.15 บาท ก่อนจะบวกต่อขึ้นไปแตะ 6.35 บาท หรือบวกขึ้นมาประมาณ 8.5% ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 140 ล้านบาท เราลองพูดถึงหุ้นบริษัทเทียนสุรัตน์จำกัดมหาชน หรือว่า TSR ทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องกรองน้ำ เน้นขายตรงเป็นหลัก ราคาหุ้น TSR ดีดตัวแรงมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์ก่อน ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ แตะ 6.35 บาท ทำนิวไฮในรอบ 5 เดือน หลังเตรียมบุกตลาดสินเชื่อส่วนบุคคลในช่วงต้นปีหน้า TSR จะบุกตลาดสินเชื่อส่วนบุคคล รับจำนำเล่มรถ เริ่มตั้งแต่ช่วงต้นปีหน้า หลังได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลัง Personal Loan TSR จะใช้ฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่ในมือกว่า 400,000 รายต่อยอดธุรกิจสินเชื่อ ซึ่งจะช่วยทำให้บริษัทขยายตัว กระจายฐานรายได้และความเสี่ยงจากธุรกิจเดิม การรุกธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลอาจจะมาพร้อมกับโอกาสและความเสี่ยง แม้จะมีโอกาสจากการต่อยอดจากฐานลูกค้าเดิมที่มีอยู่ในมือ แต่ในมุมของ NPL อาจจะเพิ่มขึ้นได้ตามภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวดีนัก อย่างไรก็ตาม ผู้บริหารหลายคนมาจากธนาคารกรุงไทย มีประสบการณ์ด้านไฟแนนซ์ หวังว่าจะเอาอยู่สำหรับการดูแลปัญหาด้านความเสี่ยงจากหนี้ NPL บล. AEC มองว่าแม้แนวโน้มผลประกอบการในปีนี้จะหดตัว แต่เชื่อว่าปีหน้าจะฟื้นตัวด้วยอานิสงส์ของกลยุทธ์เชิงรุก ทั้งการขยายสาขา การเพิ่มสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า และการเพิ่มจำนวนพนักงานขายทางโทรศัพท์ รวมถึงแผนการรุกตลาดในประเทศลาว จึงแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายปีหน้า 6.50 บาท แม้ราคาหุ้นบนกระดานดีดตัวแรงจนเข้าใกล้ราคาพื้นฐานแล้ว แต่หากมั่นใจในอนาคตที่จะกลับมาโต ตามการขยายสาขาและการรุกธุรกิจตลาดสินเชื่อส่วนบุคคล อาจจะรอจังหวะราคาอ่อนตัว โดยเฉพาะช่วงแจ้งงบปลายปีที่อาจจะเห็นราคาอ่อนตัวได้อีกรอบ ส่วนสัญญาณทางเทคนิคเมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรก CIMB ประเทศไทยธีรศักดิ์ธนวรากุล มองว่าราคาหุ้น TSR ดีดตัวขึ้นมาเร็วเกินไป ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 6 บาท 30 สตางค์จึงมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงไปที่แนวรับ 5 บาท 90 และ 5 บาท 70 สตางค์ตามลำดับ แต่เป็นจังหวะของการเข้าซื้อเก็งกำไรอีกรอบ โดยมีจุดขายตัดขาดทุนที่ 5 บาท 60 สตางค์